แล้วครับ <coughs> วันนี้เราก็มาอยู่กับช่อง WatLove กันอีกแล้วครับ วันนี้เราก็จะเอาแมคโคร วอลโว่นะครับ มาตักดินนะครับ ตักดินทรายนะครับนี่ครับ เดี๋ยวนะกำลังขุดอยู่นะครับ หาที่ขุดอยู่นะครับนี่ตักดินทรายนะครับ แล้วเราก็จะทำมาใส่ กับนี่เลยครับปื๊ด ใส่คันแรกไปก่อนเลยครับปึ๊บ จะลงไม่ลงจะลงไม่ลงครับ แฟบ แฟบ นี่ครับ <coughs> ใส่ลงอย่างนี้เลยนะครับ ตักลงครับ น่าจะเป็นผ้านะครับ ที่อยู่ใต้ดินนะครับ เอาข้างๆกันเฉาะข้างๆนะครับ เฉาะข้างๆนะครับปึ๊บ ตักขึ้นมาครับปึ๊บ แฟบ จะลงไม่ลงครับจะลงไม่ลงจะลงไม่ลง ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ลงนะครับเอาตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้แทนนะครับ โอ้โหมีแต่หินนะครับตรงนี้ ได้ไหมเนี่ย ได้ ปื๊ด จะลงไม่ลงจะลงไม่ลง ปึ๊บ ลงไปแล้วนะครับปึ๊บ คันเล็กก็เกือบเต็มแล้วนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บนี่ฮะ ปึ๊บจะเต็มแล้วจะเต็มแล้วจะเต็มแล้วคันเล็กครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เต็มแล้วครับ นี้เราก็เริ่มมา ตักคันใหญ่ต่อนะครับ เต็มกระบวยนะครับเต็มกระบวยเลยปื๊ด โอ้โหนี่ ลงคันใหญ่ปึ้งปังเลยครับ ใจเย็นๆนิดนึงครับปึ๊บโอ้โหมาก้อนนะครับ มาก้อนใหญ่ๆเลยนะครับดูครับป๊าบ ปึ๊บ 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 ปึ๊บปึ๊บ มา ตักใส่เลยนะครับปึ๊บมาก้อนนี้ครับ ก้อนหนึ่งไหม ปึ๊บ แสดงว่า ใหญ่เกินนะครับปึ๊บ ไม่ได้ครับ ตักใหม่ครับผมปึ๊บ หยิบขึ้นมาครับปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่ได้ครับพี่ครับนี่ ลงเรียบร้อยครับผม ขนกันไปนะครับขุดกันไปขนกันไปนะครับปึ๊บ นี่ฮะ โอ้โหเจออันใหญ่แล้วครับ อ๋อเจอแต่ของใหญ่ครับ โอ้โหเจอแต่ของใหญ่ครับเอาน้อยๆไปก่อนก็ได้ครับ ปึ๊บ นี่ครับ โอ้ ปึ๊บ เดี๋ยวเรามาดูคลิปหน้ากันเลยดีกว่าครับว่าเราจะ